Difference Sparks Excitement เสริมความแตกต่าง ปลุกให้ตื่น The Magic of Difference การที่เรานะคะอยากจะเสริมการเรียนรู้นะคะ น้องดิฟฟี่ค่ะเขาบอกว่าให้ทดลองนะคะ ใช้การทำให้เกิดความแตกต่างค่ะ เพราะว่าสมองของคนเรานะคะ เบื่ออะไรที่มันเป็นแบบซ้ำๆเดิมๆค่ะ เวลาที่เรานะคะเจออะไรซ้ำๆเดิมๆ สมองจะบอกว่ามันเหมือนเดิม มันเหมือนเดิม แกไม่ต้องจำดังนั้นค่ะ มันก็เลยเป็นปรากฏการณ์ที่ว่าเวลาที่เราไปนั่งเรียนนะคะ บรรยากาศมันแบบเดิมๆ แบบ monotone เสียงก็เดิมๆ เนื้อหาเราก็เห็นเป็นตัวหนังสือแบบเดิมๆ ยาวๆ แล้วมันไม่มีอะไรแตกต่างเลย ดังนั้นสมองของเราจึงไม่จดจำค่ะ เวลาที่เราอยากให้สมองจดจำนะคะ เราเพียงแค่ใส่สิ่งที่มันดูต่างจากความคาดหวังเดิมๆเข้าไป อย่างของ Coach Chom นะคะ Coach Chom ก็จะมีกิจกรรมต่างๆเนาะ หรือแม้แต่ไอสิ่งที่มันเป็นตัวการ์ตูนเป็นการ์ดเป็นไพ่เป็นอะไรแบบนี้ค่ะ ที่ทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันไม่เหมือนเดิม และตรงนั้นเองนะคะมันจะทำให้เกิดการ spark ของสมองค่ะ สมองค่ะจะรู้สึกตื่นตัวอยากเรียนรู้หรือที่เราเรียกว่า curiosity ค่ะ เมื่อมันเกิดการ spark เสร็จแล้วนะคะ คนก็จะมีความรู้สึกตื่นเต้นค่ะ ที่อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมขึ้นค่ะดังนั้นนะคะ อย่าลืมใส่ the difference ลงไปในการเรียนรู้ด้วยค่ะ เพื่อให้สมองเรา spark joy ค่ะ